สวัสดีค่ะ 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 Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ วันนี้เราจะมาดูดวงครึ่งปีหลัง ครึ่งปีหลังของคนมะเส็ง ครึ่งปีหลังของคนมะเส็ง นะคะ มา เรามาเปิดกันเรื่องของการเงินก่อนเลย การเงินคนมะเส็งครึ่งปีหลัง อะไรเนี่ย The Hangman มันอาจจะมีอะไรที่มันเกิดขึ้นทำให้คุณไม่ได้ดั่งใจ อารมณ์เหมือนคุณจะต้องแบบ ใช้คำว่ารัดเข็มขัดได้ไหม คุณอาจจะต้องแบบรัดเข็มขัดนิดนึงนะคะ อาจจะต้องดูแลเรื่องการเงินของคุณ เขาเรียกว่าอะไรอะแอบ เหมือนเราต้องทำบัญชีเลยรายรับรายจ่ายนะ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันทำให้คุณจะต้องเสียเงินนะ ให้คุณดูแลการเงินของคุณให้ดี การเงินของคุณช่วงนี้ยังไม่ค่อยโอเคนะ ครึ่งปีหลังนี้คุณต้องดูแลการเงินคุณให้ดีนะคะ นะ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ส่วนเรื่องของการงาน การงานก็ยังมีความแข็งแรงอยู่ นะคะ แต่อย่าเพิ่งออกงาน ถึงแม้ <laughs> ดูภาพเหมือนแม่ด่า ถึงแม้เจ้านายคุณจะดุจะด่านะ แต่ก็เหมือนประมาณว่าอยากให้คุณแข็งแรงนั่นแหละ อยากให้คุณทำงานได้ดีไปได้เรื่อยๆนะ คุณก็ทำหน้าทะเลนทะเลนของคุณไปนั่นแหละนะคะ นะ อดทน อดทนอยู่ก่อน อย่าเพิ่งลาออก การงานยังดูมีความมั่นคงอยู่นะคะ แต่ส่วนการเงินคุณอาจจะมีหนี้สินเยอะอะไรเยอะอย่างนี้นะ ดูในของโชคลาภ ว้าย โชคลาภคุณก็ยังไม่โอเค ใช้คำว่าให้คุณระวังตัวด้วย ระวังตัวด้วย อาจจะโดนโกง นะ อาจจะมีการโดนโกงนะ โชคลาภไม่มี มีการโดนโกงให้คุณระวังไว้นะคะ อาจจะเป็นคนใกล้ตัว อาจจะเป็นเพื่อน หรือมีอะไรบางอย่างอะทำที่คุณแบบรู้สึกว่าคุณไม่ได้ตั้งตัว นะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ ให้คุณระวังไว้ ให้คุณระวังไว้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักล่ะ ความรัก ถ้าคุณยังไม่มีแฟน อารมณ์ถ้าคุณเป็นคนโสดนะ จะมีคนเข้ามาหาคุณเรื่อยๆอ่ะ มาแจกขนมจีบคุณเรื่อยๆนะ คุณแอบมีแบบเขาเรียกอะไร เซ็กแอปเพียวหรอ อารมณ์เหมือนแบบดึงดูดผู้คนให้เข้ามาหานะ คุณอาจจะใช้โอกาสนี้เพื่อประมาณว่าขอความช่วยเหลือ อันไหนที่คุณแบบมีปัญหาขอความช่วยเหลือจากได้ก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่แบบมีเป็นแบบผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะ มีคนรักใคร่ชอบพอเหมือนประมาณว่าเป็นคนน่าเอ็นดูคนหนึ่งอ่ะ มีแรงดึงดูดที่ดีนะ มีแต่คนเมตตาคุณอะไรคุณนะคะ นะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าอยากบอกอะไร ก็คือจริงๆแล้วอะประตูแห่งการมีอะไรอะมีแบบไม่สิ้นสุดนะ The door to the infinity ประตูแห่งการมีไม่มีที่สิ้นสุด ประตูแห่งที่ไม่อะไร ประตูแห่งการไม่สิ้นสุดนี้เหรอ ถ้าแปลตรงตัวหมอแปลไม่ถูก แต่เหมือนว่ามันเปิดแล้ว จริงๆแล้วถ้าคุณรักษาระดับพลังงานให้ดี ถ้าคุณรักษาระดับพลังงานให้ดีนะคะนะ พยายามอยู่ในคลื่นพลังงานที่แบบว่ามีความสุข มีความจอย มีความเบาสบายนิดนึงนะคะนะ อะไรที่มันจะเข้ามา มันจะเข้ามาหาคุณแบบไม่มีที่สิ้นสุดอะความรู้สึกดีๆ อะไรดีๆ ก็ตามนะคะนะ ดังนั้นช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะมีความเครียด ไม่ว่าคุณจะมีความเครียดเรื่องอะไรใด ๆ ก็ตามก็แล้วแต่นะคะนะ ให้คุณใช้คำว่าปล่อยวาง บางทีมันไม่ให้คิดอะมันทำยาก แต่คุณรู้จักปล่อยวางบ้างอะไรบ้างนะคะ ความหนักหนาสาหัสให้คุณปล่อยวางบ้างนะคะนะ อะไรอะไรที่มันจะเข้ามาอะไรอะไรที่มันจะเข้ามาเหมือนคนที่รักคุณอะเหมือนคนที่ชอบคุณอะนะคะนะ มันจะได้เข้ามาง่ายๆ จะได้มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณได้ง่าย ๆ อะไรดีๆ มันจะได้เข้ามาหาคุณได้ง่าย ๆ นะ เพราะจริง ๆ ประตูมันเปิดอยู่แล้ว เพียงแต่คุณต้อง รักษาระดับพลังงาน รักษาระดับจิตใจให้ดี ให้มันผ่านไปได้ด้วยดี แค่นั้นเองนะคะ ลองทำดู ลองตั้งจิตตั้งใจ ตั้งสติอยู่กับตัวเองดูนะคะ นะ หากชอบคลิปนี้ช่วยกดหัวใจเป็นค่าครู ช่วยกดติดตามด้วยจะได้รู้ว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไร Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ ขอบคุณค่ะ
สามารถกดติดตามพี่หมอได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ